ยุทธการที่ฮัสติน หนึ่งในสงครามที่เป็นสงครามย่อยของสงครามครูเสด ยุทธการฮัสตินเกิดขึ้นในวันที่ สี่ กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดของสงครามครูเสดและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่การสูญเสียกรุงเยรูซาเล็มให้กับกองทัพมุสลิมภายใต้การนำของซาลาดิน กษัตริย์มุสลิมแห่งอียิปต์และซีเรีย สถานการณ์ก่อนการรบ บริบททางการเมือง ก่อนการรบกองทัพครูเสดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานการณ์ที่อ่อนแอและแตกแยกทางการเมืองภายใน ซาลาดินใช้โอกาสนี้ในการเสริมกำลังและรวบรวมกองทัพขนาดใหญ่ เพื่อตอบโต้การรุกรานของครูเสด การเคลื่อนไหวทางทหาร ในช่วงก่อนการรบกองทัพของซาลาดินได้ทำการบุกโจมตีหลายพื้นที่ในอาณาจักรคริสเตียนเพื่อยั่วยุและบีบให้กองทัพครูเสดต้องออกจากป้อมปราการและเข้าสู่สนามรบ ยุทธการที่ฮัสติน การล่อกองทัพครูเสด ซาลาดินวางแผนให้กองทัพครูเสดต้องเดินทางผ่านเส้นทางที่แห้งแล้งและร้อนระอุในขณะที่เขาควบคุมแหล่งน้ำที่สำคัญอยู่ทำให้ทหารครูเสดต้องต่อสู้กับทั้งความกระหายน้ำและความอ่อนล้าจากการเดินทางการปะทะกัน กองทัพครูเสดนำโดยกษัตริย์กายแห่งเยรูซาเล็มและเรมอนที่สามแห่งทริโปลี ถูกกองทัพของซาลาดินล้อมรอบที่เนินเขาฮัสติน ทหารครูเสดที่กระจัดกระจายและขาดน้ำไม่สามารถทนทานต่อการโจมตีของทหารมุสลิมที่มีจำนวนมากกว่าได้ ผลลัพธ์ กองทัพครูเสดพ่ายแพ้อย่างราบคาบ โดยกษัตริย์กายแห่งเยรูซาเล็มและทหารชั้นสูงถูกจับกุมทหารครูเสดส่วนใหญ่ถูกสังหารหรือถูกจับเป็นเชลยส่วนใหญ่ที่รอดชีวิตถูกขายเป็นทาส ผลกระทบของการรบ การสูญเสียกรุงเยรูซาเล็ม หลังจากชัยชนะที่ฮัสตินซาลาดินจึงสามารถยาตราทัพเข้ายึดกรุงเยรูซาเล็มได้ในวันที่สองตุลาคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ทำให้กรุงเยรูซาเล็มกลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของมุสลิมหลังจากที่ถูกคริสเตียนครอบครองมาเกือบ เก้าสิบ ปี ผลกระทบต่อสงครามครูเสด การพ่ายแพ้ที่ฮัสตินและการสูญเสียกรุงเยรูซาเล็มเป็นแรงกระตุ้นสำคัญที่นำไปสู่การเริ่มต้นสงครามครูเสดครั้งที่สาม ซึ่งมีผู้นำเช่นริชาร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษ ออกเดินทางมาเพื่อต่อสู้กับซาลาดิน ผลกระทบในระยะยาว การรบที่ฮัสตินและการสูญเสียกรุงเยรูซาเล็ม เป็นการลดทอนอำนาจ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของรัฐครูเสดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก ในที่สุดนำไปสู่การสิ้นสุดของอาณาจักรครูเสดในตะวันออกกลาง ยุทธการที่ฮัสตินจึงเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของสงครามครูเสดและความสัมพันธ์ระหว่างโลกคริสเตียนและโลกมุสลิมในยุคกลาง